หามมาทุกคนหามมา <laughs> อุ้ย
บาทที่สองไป นาน
มันอยู่ในน้ำทุกคน แต่ตัวนี้นะปลามันอยู่ในหม้อทุกคน เยอะ
<laughs> ตาแซ่บตาแซ่บ
กองก็ได้นะมาเนาะ
คือหมอมันเหรอ
สายสบายดีทุกคนนะ อยู่กับช่องหมอวันเหมือนเดิมทุกคน วันนี้ลงน้องเด้อทุกคนเด้อ นะฮะ นี่กับทีมงานสามคนนะ โอ้ เธอเด้โนเก๋เนาะเบิ่ง บ่ทันได้ลงอยู่ทุกคนนะ ดังไฟดังยางท้าเลยนะ ว่าแล้วปลามันอยู่ในหม้อ <laughs> ปลาอยู่ในหม้อครับผม ไอ้คันบ่แม่นเขากว้างแล้วบ่โอ้กินซื่อๆก็ได้เนาะเอากึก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 เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาได้กว้างเฮ้ยวางอยู่บ่เอาเด้อเอาเด้อหน้านี้หน้านี้นี่ทุ่งนี้แคบน้องนี่กว้างเอ้ยอ้อโลดเยอะเลยอ้อโลดสบายมื้อนี้นะกินอย่างเดียวทุกคน
หมดบ้า
ได้โอกาสได้มื้อนี้นะ แต่เจ๊กสิเลี้ยงเป็ดกาสุดท้ายได้กินต้มปลานี่เอ้ยเศร้าๆๆๆเป็นเด้อหนุ่มไทยนี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ดังไฟหรือดังแมบ
ดังไฟดังแมบ
น่าจะดังแมบนะ
ปาตัวตะอดนะครับ <laughs> สายพอแคน ตึงอยู่ได้เนาะ ไม่ใช่พามันอ้อเลยดึงแบตปอกมันเลยช่วงเข้าไม่
เอามากระลิ้นอยู่เดียวอะ
แล้วส่งลิ้นไปอย่างดังมัน
มันติดเด้งนะมันแสดงว่าลิ้นเนาะ แสดงว่า
เขามันช้อเลยทับโหลดทับโหลด
นี่ทุกคนอาวันกำลังจะลงนี่ อาวันกำลังจะลงน้อง บาทแรกแห้งมัน
จะมันมีช่ำใดจะมันอยู่ใช้ช่ำปะ
บู๊กันแล้ว
อยู่ในน้ำเว้ยเฮ้ย
ปลามันอยู่ในน้ำ บาทแรกแห้งมันไป นี่ มาลุ้นกันทุกคน
โอ้หลงน้ำก็แน่โอ้โห
ปลาดองอยู่ปลาดองอยู่แสดงว่า
แม่นอยู่แต่ตัวนี้มันบ่ถือเว้ย
เฮ้บ่ถือบ่ โอ้ย บ่ถือบ่ถือ ปลามันอยู่ในน้ำ นี่ อาวันจะคว้าง นี่ถึงล่างนี่ บาทที่สองไป นาน
กลมแล้วกลมแล้ว
นี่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  หมานหมาน นี่นี่
ปัญหาคือมันสิเฮาเผาหรือเปล่า
นี่ ปัญหาอยู่แค่นี้แหละ
ปัญหาคือสิเฮาเผาหรือเปล่า
หมานอยู่บ่
โอ้
มาลุ้นว่าอาวันจะได้จิกโตนี่
ผมไปหมดละ
โอ้
มันอ้อได้เหรอมันบ่เฮาเผา
อ๋อบ่
ดินลมนะ ได้แค่สองตัว
นี่ทุกคน
ป่าบ่เขาเผา
เอา
สองสามตัว
กระโดด
ปลามันอยู่ในน้ำทุกคน
นี่
แต่ตัวนี้นะปลามันอยู่ในหม้อทุกคน เย้
เกือบไปแล้ว นี่ นี่ยังอยู่เด้
อย่าอย่าอย่า
เช็ด
อย่าคนอย่า
นี่ ไป นี่ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง นี่ ตัวที่สาม ที่สามตัวแล้วหมานหมาน อาวันกำลังหามุม
ต้องหวานยังขึ้นฝั่งอยู่พวกมัน
ไป นี่โอ้ยถือไม้บนนั้น เพื่อนกระดองกระเด้งเลยเนาะ ปาด บ่ติงเลยบ่ บ่ติงเลย
มีแต่ไม้อย่างเดียว
มีแต่ใบไม้โอ้ยตอนนี้ตะจิก กำลัง สินนาว จะได้บ่ปลานะ
ได้60
ได้60ได้กี่ตัว2 4 6ได้6ตัว กำลังสิโคกิน อาวันกำลังโพสแฮ เอาคนแรกก็ฝากเก้าอี้เพิ่นว่า จะได้เนาะลำนี้เนาะ บ่ตีจักมิด ไป คืออยู่บ่ลำนี้ <laughs> บ่คือเลย
ปากขึ้นโฮผมแล้ว
เอา
โจลงบ่
ก็ได้อยู่
นี่
พอได้กิน ไปได้ มันอยู่บ่ตะจิก
ฮะ
มันอยู่บ่มันอยู่บ่
เออแซ่บแซ่บแล้ว
แซ่บแซ่บเซฟเด้เซฟเซฟ <laughs> ตาแซ่บตาแซ่บ โอ้อาวันไปปะอาวันไปบักก็ข้างหน้าเลย เลยแต่ พาหมอบ่ได้เอามาเนาะ
โอ้ฝดงามทุกคนรุ่น หมอบิน <laughs> ฝดเดือดเลยทีเดียวบ่มีหอนอัดเนาะเฮ้ยเกาเกาเกา อันขนด้วยจ้ะ
แป้งนะ
อันขนด้วยจ้ะ แจ้วลงมาจังน้อย
เอาลง
เอาลงขนดูหน่อย ทิมลงขนมาดูหน่อย
เอาลงน้อยเอาลงน้อย
น้อยก็ได้ เออนั่นแหละ เนาะ หาเอาหญ้าลุยป่านี่จ้ะ หามาหามา
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่โอ้
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
อย่าแสบไปซื้อหามาหามาโอ้ย หามาทุกคนหามา <laughs> อุ้ย จัดไปพี่น้องจัดไป ขาหมอทุกคน แซ่บๆทุกคน
หมดใส่ตีนครับผม
หมดเหรอโอ้ยหมดเอานี่ยามัน
อ่า
จัดไปจัดไปทุกคน
ต้องยังมากมายนะ
บ่ต้องวิธีดีตองนะแต่เฮานะ จัดไปโลดนี่แกงเว้ยมันนี่เว้ย
เอามาเลยบ่ มันหลงมันลงพี่แล้วมันโมนะ
บอก หนูเนาะ สุดยอดสุดยอดคือมือคนปรุง
ว้าวเลย
อืม อืมอืมอืม
เจียวไปจะขักว่ะ ซื้อแน่พอเด้อ
นี่ยัง
หมุนน้ำ
วาวนิ้วเกาะ
หมุนน้ำ
หมุนน้ำ
อืม
กลางๆนะ
อืม
ก่อน โอ้กลางงอกกลางแหงบจริง ชุดไหนนี้ ต่ำกลาง ไม่ย้อน
แต่ถ้าของยัน
ระยะจักมิด
กลางงอกล่อ เดี๋ยวสมุดเขาป่าเลยเนาะคิ้วด้วยนะหมดเลย คิดเอาไผ่เนาะอันนี้คิวมาได้เนาะอันนี้ของแขกของหนู
อยู่กันนี้
อยู่อายฝ่ายทื่นอุ่นได้นี่นะ
เขียนลังดูเฮ็ดเขียนลังดู เขียนลังดู
สดสดสด อืม อืม
แซ่บ
อืม อืม ทุกคน ลำเลย ร้อนร้อนร้อน
เหรอ
ตจำเจ้าจำเจ้า นี่ไปใช่ นี่ไปใช่
เอาไป
แต่เพิ่งเราได้เนาะเราไปนะ
ไปทำลังชู ไปทำลังชู
ไปไทยบ่
ได้เดือนหนึ่งเลยเนาะ
จับ
เขาอื่นไปน้อยได้
ตัวไปเพิ่งก็สักเลย บ่ได้เขาเดินเพิ่งกะ เพิ่งกับได้เดินน่ะนะ เมื่อไปรถ
เนาะ ได้ พระเจ้าอันนั้น เฮ็ดงานช่วยไปกูก็ไอ้นะอาจจะ พอดีเบิกเงินละ มื้ออัน เอวสบาย เมื่อวันสบายแล้ว แม่เอง เอาเงินไอ้เอง 3,000 เหรอ ไอ้เองเหอะ 2,000 มอมใส่1,000ไปเบิกของผม พอซอยค่ารถป่ะ ค่ารถเจ้า
กลางมันตะเจ็ก มันย้ำหมดตะเจ็ก
ยอมเฮ็ดน้ำมาได้อีหลี
เฮ็ดน้ำมาได้ยากอีกก็ออทิม แล้วกินมันบก
ล้างใหม่ล้างใหม่
ล้างใหม่ค่อยว่ากัน
จำเจ้าจำเจ้า คำใหญ่ บางหักดู ตกน้ำ กำลังคุย จะบกจกบลงเลยทุกคน น้ำก็แซ่บแซ่บ น่าตะเฮ้ยเฮา ขาตอนขาตอน
ตัวนั้นต้มตะน้ำเลยเด้อตัวนั้น
ต้มตะน้ำ